สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภาพทุกคนเหมือนเดิมเลยนะครับ กับผมช่องพ่อละอ่อนกินแซ่บ นะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็อยากขอบคุณนะครับทุกท่านเลยนะกันนะครับ วันนี้ นะครับผมพ่อละอ่อนกินแซ่บนะครับน้องยุทธนะครับ ก็ได้ผ่านกฎเรียบร้อยแล้วนะครับระยะเวลา3 เดือนครึ่งครับผมตอนนี้ก็มีหนังขายยาเข้าเรียบร้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณจากใจ นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่อยากเอาวิวนะครับ แล้วก็เอาบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศริมโขงนะครับ บรรยากาศแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งว่าสั้น ซึ่งช่วงนี้นะครับ ฝนก็ตกบ่อยนะเมื่อคืนก็ยังตกหนักนะครับ ดูสังเกตว่าบรรยากาศนะครับ อันนี้ท้องฟ้านะครับ ฝนก็ยังตกรินๆนิดนึงอยู่นะครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นแม่น้ำโขงครับผม อันนี้อยู่ที่บ้านผมเองนะครับ อยู่ที่ บ้านไทยเจริญครับตำบลท่าดอกคำอำเภอบึงโขลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศลาว ประเทศลาว ส่วนเป็นดินที่เห็นตรงนี้จะเป็นเกาะนะครับ เป็นเกาะตรงกลาง นะครับ เกาะตรงกลางนะครับ ซึ่งแม่น้ำโขงตอนนี้น้ำก็ขึ้นเยอะมากนะครับ น่ากลัวนะครับ น่ากลัวนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่เคยเห็นแม่น้ำโขงเนาะ ก็วันนี้ก็เอาบรรยากาศแม่น้ำโขงมาฝาก นะครับ สังเกตดูท้องฟ้านะครับ ก็เราดูเหมือนคล้ายๆว่าจะไม่สูงมากนะจากน้ำโขงครับ ถ้าภาพที่เราเห็นเนาะนะครับ สังเกตก้อนเมฆนะครับ ช่วงนี้โอ้โหหน้าฝนเนาะ นะครับเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับ สำหรับ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ส่วน ที่จังหวัดบึงกาฬเนาะก็คือแม่น้ำโขงเรานะครับ ส่วนตรงข้ามนะครับ แม่น้ำโขงหรือว่าริมแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนยางนะครับ ก็สวนข้าวโพด นะครับสวนยางสวนข้าวโพดนะครับ ซึ่งคนแถวนี้เขาก็จะทำมาหากินกันนะครับ ซึ่งตามวิถีชีวิตอีสานของเรา นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ชายฝั่งของแม่น้ำโขงเนาะ <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถของผมเอง นะครับ ไม่มีอะไรทำครับ ขับรถมาเอาบรรยากาศเฉยๆนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ส่วนมากนะครับ ก็ตรงนี้ก็ผู้คนนะครับก็จะมายกยอสะดุ้งกันนะครับ มายกสะดุ้งนะครับ หรือที่ว่าภาษาไทยก็คือยกยอนั่นเองครับเขาก็จะมาอยู่ตามจุดนี้นะคนก็จะเต็มเลยนะครับ พอดีวันนี้ ไม่มีใครมานะครับตอนแรกว่าจะมาบันทึกเอาคลิปยกยอนะครับ ฝนจะตกลินๆอยู่ก็เลยยังไม่ได้มากันนะครับ เดี๋ยวสักพักก็คงจะมานะครับ ผม นี่ครับวันนี้ก็ไม่ได้มีคลิปอะไรยาวมากมายเนาะนะครับก็แค่อยากเอาบรรยากาศมาฝากนะครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ ต่างประเทศเนาะหรือว่า อยู่ที่ต่างจังหวัดที่ยังไม่เคยเห็นแม่น้ำโขงนะครับ นี่นะครับคือบรรยากาศแม่น้ำโขงนะครับ น้ำก็จะไม่ค่อยใสมากนะครับ ช่วงนี้ แม่น้ำโขงจะไม่ค่อยใสนะครับ ไม่ใสเหมือนน้ำทะเลเนาะ นะครับ เพราะว่าน้ำนี่ก็ไหลตลอดนะครับ ไหลลงไปสู่ทิศใต้ครับ ทิศเหนือก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็แค่เอาบรรยากาศมาฝากแค่นั้นเองเนาะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ครับผมยังไงนะครับก็ฝากนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องยุทธบ้างเด้อ นะครับ ช่วงนี้ตั้งแต่ผ่านกฎมารู้สึกว่ายอดวิวน้อยมากเลยนะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีคลิปอะไรดีมากมายเนาะ ยังไงก็จะพยายามเอาคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับ เป็นกำลังใจให้พ่ออ่อนกินแซ่บด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ